ผมไม่เลยถ้าถึงมาก็เสียผม ช่วยกัน
นี่ไง ยาวเลย
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไหม
บอยบอย ไปพร้อมกัน เฮ้ย เดี๋ยวนะยังไม่ลง อืม ให้ให้ ครับตอนนี้ โอ้ยหัว เดินเดินเดิน โอ้แล้วนี่ใครแต่งหน้าคุณ ตื่น เดินทางจะ ตาไม่ไหวเราจะหลับแล้วนักกีฬา
เหนื่อยครับเหนื่อยเปล่า
บังเหรอพี่ไม่บังนะ พร้อมใครถามเอา
โค้ชพูดถึงผลงาน รอบนี้ครับที่ที่ไปแข่งมา ภาพรวมผลงานพอใจมากน้อยแค่ไหนอะครับ
ก็ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ถึงสนามสุดท้ายเนี่ยเราชนะครั้งเดียวนะครับ แต่เรื่องของผลที่จากการทำที่สนามแรกและสนามสองเนี่ยมันส่งผลให้เราเข้ารอบแปดทีมได้ เราก็พอใจนะครับ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะครับ
บรรยากาศการแข่งขันความกดดันอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนยังไงครับ
อืมหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับนะครับ เรื่องการแข่งขันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็เด็กเราเนี่ยค่อนข้างที่จะพูดง่ายๆว่าเราเซตเจนใหม่นะครับ เซตทีมใหม่มันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเจอความกดดัน หรืออุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดเอง เรื่องของร่างกายเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณ นะครับ นักกีฬาเอง ทีมงานเองที่ช่วยกันนะครับ ฝ่าฟันให้ผ่านพ้นมาได้ครับ
รอบแปดทีมสุดท้ายคาดหวังแล้วก็เตรียมทีมยังไงบ้างครับ
เราก็ต้องเน้นเรื่องของการฟื้นร่างกายก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ แล้วก็เตรียมการเรื่องของการวางแผนเล่นกับตุรกีให้ดีนะครับ ส่วนตุรกีเนี่ยเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วนะครับ คะแนนเขาระดับต้นๆสัปดาห์ล่าสุดเล่นอเมริกาก็ เล่นห้าเซตนะครับ เราก็คงต้องเป็นรองเขาอยู่นะครับ แต่เราจะทำการสู้ให้เต็มที่ แล้วก็เตรียมแผนเพื่อจะสู้เขาให้เต็มที่ครับ
มีเอ่ออาการบาดเจ็บของใครที่ยังน่าเป็นห่วงหรือมีมีไหมครับไม่มี
ไม่มีครับผมไม่มี
คือ ร่างกายแข็งแรงทุกคน
ก็ล้าครับเป็นเรื่องปกติครับ บาดเจ็บไม่มีครับ
โค้ชอยากฝากบอกอะไรกับแฟนบอลชาวไทยครับ
ก็ฝากขอบคุณนะครับ แฟนๆชาวไทยที่ส่งกำลังใจนะครับ ไปเชียร์พวกเรานะครับ พวกเราก็ทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ฝากเชียร์เราต่อในรอบ ไฟ final แปดนี้นะครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
อ่า
ครับ ขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ อาจารย์เรียกชมพู่ให้หน่อยอาจารย์ ให้ผมถือว่า
ได้ไหมคะ <laughs>
พูดถึงบรรยากาศตลอดการแข่งขันที่ผ่านมามันมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนยังไงครับ
อ๋อค่ะสำหรับบรรยากาศนะคะที่ผ่านมาทั้งหมดเลยในสนามแรกจนถึงสนามสุดท้ายในรอบแรกของ วี เอ็น แอล นะคะก็รู้สึกว่า มีความกดดันอยู่เล็กน้อยตั้งแต่เริ่มออกไปจากประเทศไทยในสัปดาห์แรกเพราะว่าคือในสองปีที่เราไม่ได้ออกไปเนี่ยเราเรามีความฝึกซ้อมเราเจออะไรหลายๆอย่างในในสถานการณ์ของอ่าของโลกก็ว่าได้อะอะนะคะแล้วก็ พอออกไปแล้วมันก็จะมีความคาดหวังก็คือซึ่งมันมันทำให้เป็นเอ่ แรงกดดันเล็กๆแต่ว่าเราพยายามผลักมันออกเพราะว่าถ้าเราถ้าเราไม่ผลักมันออกเนี่ยเราจะไม่เป็นตัวของตัวเอง พอเราไปในสนามแรกมันก็รู้สึกว่าพอเราได้เล่นแล้ว เราได้โชว์ศักยภาพของเราออกมาเนี่ยมันมันรู้สึกโปรค่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นทีมของเราเองดังนั้นในสนามที่สองในสนามที่สามเนี่ยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือประสบการณ์หรือศักยภาพที่โชว์ออกมาเนี่ยหนูมองว่าทุกอย่างมันทำได้ดีค่ะในสองปีที่เราไม่ได้ออกไปแข่งขันเลย
สำหรับการที่ได้เข้าแปดทีมสุดท้ายอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้ทีมรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะรู้สึกดีใจมากๆในในการเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเพราะว่ามันเกินคาดจริงๆแต่ว่ามันมันเป็นความหวังลึกๆที่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่รู้ว่าในสนามแรกเราทำออกมาได้ดีอะค่ะมันก็เลย มันก็เลยคิดว่าประสบความสำเร็จ ที่สุด ค่ะในในรอบแปดทีมสุดท้ายค่ะ
แล้วหลังจาก
<laughs> ก็อันนี้อันนี้อันนี้จะบอกว่าในสัปดาห์แรกเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสอยู่สำหรับตัวชมเองอ่ะเพราะว่าชมอยากรู้ว่าในในระดับ ranking ของตัวเซตเนี่ยในสัปดาห์แรกเนี่ยทำออกมาได้ ขนาดนี้จะอยู่ rank ไหนแต่ทีเนี้ยพอทางอ่าทางการแข่งขันเนี่ยไม่ได้โชว์ ranking ในช่วงแรกเนี่ยก็เลยทำให้ไม่ได้โฟกัสในสัปดาห์แรกและสัปดาห์ที่สอง แต่พอทีนี้เราก็เข้าใจว่าแฟนคลับหรือแม้กระทั่งตัวสถิติของทีมเองเนี่ยก็อยากจะรู้ ranking ของผู้เล่นแต่ละคนในแต่ละสนาม ก็มีการ complain ไปทางฝ่ายจัดการแข่งขันว่าขอโชว์ได้ไหม ranking ที่แบบ real time เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอ ranking ออกมาปุ๊บก็รู้สึกไม่เชื่อตอนแรกคือแบบ ไม่เชื่อเลยคือพูดเลยว่าไม่เชื่อจริงหรือเปล่าแฟนคลับแฮกมาเอ้ยจริงหรือเปล่าแต่พออ่าทางครอบครัวเนี่ยได้ได้เข้าไปดูในเว็บจริงๆเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยดีใจหนูก็ดีใจนะดีใจมากๆเลยหนูก็ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ
พูดอะไรถึงทีมไทยไหมคะที่เป็น
เอ
เจอตุรกีเป็นไงบ้างครับ
กำลัง
ถ้าจะเจอนัดต่อไปที่จะเจอตุรกี
ก็ตุรกีก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่พลิกล็อกมากๆเพราะว่า คือพอเราได้เข้าแปดทีมเนี่ยเราเจอทุกทีมที่ในอันดับต้นๆของโลกมาทุกทีมเลยแล้วมันก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ได้เจอทีมซ้ำที่เราเจอมาแล้วเรากลายเป็นว่าเราไปเจอตุรกีในในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งมันก็เลยเป็นการ challenge อีกว่าเราจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนอะไรยังไงค่ะ
ผู้ให้กำลังใจทีม ยู ยี่สิบ ที่แข่งชิงแชมป์เอเชียหน่อยครับ
ค่ะก็สำหรับพี่ชมนะคะก็ ณตอนนี้พี่ขอเป็นกำลังใจให้ ยู ยี่สิบ นะคะอยากให้น้องสู้ๆแล้วก็เล่นเป็นธรรมชาติแล้วก็เล่นเป็นของตัวเองมากที่สุดนะคะแล้วก็ทำทุกอย่างออกมาให้เต็มที่เมื่อเรามีโอกาสแล้วก็ทำโอกาสของเราให้ดีที่สุดค่ะไม่ต้องกดดันตัวเองค่ะยังไงก็ พี่เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้ครับอยากฝากถึงอะไรถึงคนดูไหมครับ
ก็สำหรับคนดู ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนคลับที่ส่งกำลังใจให้พวกเรานะคะยังไงก็ส่งกำลังใจให้เราต่อในรอบแปดทีมสุดท้ายนะคะก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะพวกเราต้องการกำลังใจมากๆเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็
ค่ะ
ที่บอกว่าเป็น
โอ้ไปถ่ายน้อยใกล้ขนาดนั้นเลย
ถ้าถ่ายใกล้ผมก็อยากบี้ด้วย
ค่ะเชียร์พวกเราด้วยนะคะเชียร์ด้วย
ทางออก
จบที่นายกพอดี